สวัสดีครับ แม็คคอนโทรลซิ่ง Channel นะครับ แล้ววันนี้ สิพามาเบิ่งหน้างานคือเก่าล่ะครับ ว่ามื้อนี้ผู้หญิงได้เฮ็ดหยังครับ ช่วงนี้งานบ่ค่อยหลายครับ ช่วงนี้เฮ็ดงานไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดงานชิวๆครับ สบายๆ ไปพาทุกคนไปเบิ่งนะครับ ว่า ได้เฮ็ดหยังครับ งานเป็นลักษณะไหนแบบไหนนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นงานตัวใหม่นะครับ นี่เป็นงานตัวใหม่ครับ เกาหลีเฮ็ดไป ครับนี่เฮ็ดเป็นแซมเปิลส่งไป โรงงานภาคใต้นะครับส่งไปแทกูนะครับ มื้อนี้ได้เฮ็ดไว้ให้ หนึ่ง สองสามสี่ เฮ็ดไว้ให้สี่ลังนะครับ เดี๋ยวเราอยู่เบิ่งว่าได้เฮ็ดแบบใดนะครับ เฮ็ดงานนะครับเบิ่งชิวๆเลยครับผม <laughs> เอาทักทายแน่ นี่ครับ นี่ครับการทำงานแมงนอกแมงนาครับ สบายสบายครับ นมก็มีครับขนมก็มีครับ ใส่กรรไกรตัดนะครับนี่ ใส่กรรไกรตัดครับ โอ้สบายนะครับชิวๆเฮ็ดงาน นี่ครับพอตัดแล้วเราจะมาเลี้ยงแบบนี้นะครับนี่ ลังหนึ่งจะมี500ตัวนะครับ500ตัวบ่505ตัวครับ505ตัว นี่เป็นงานชิ้นใหม่ครับงานแซมเปิลเลยครับนี่ ครับเฮ็ดงาน นี่แหละครับงาน โรงงานพลาสติก เฮ็ดงานเมืองนอกเมืองนาครับแบบนี้ครับ นี่ครับ เฮ็ดงานพร้อมเบิ่งหนังไปพร้อมครับ สบายสบายครับอันนี้โรงงานผมเป็นโรงงานครอบครัวนะครับเพราะว่าเฮ็ดอยู่สองคน เฮ็ดงานพร้อม เบิ่งหนังฟังเพลง ตามสบายครับ เถ้าแก่ก็ใจดีครับอยู่นี่ นี่ครับ งานตัวนี้เป็นงานแซมเปิลนะครับส่งไปภาคใต้นะครับ ส่งไปแทกูนะครับนี่ ผู้ใดเห็นคลิปผมเราเห็นชิ้นงานนี่ก็ทักทายมาได้เด้อครับนี่ ส่งไป แทกูนะครับผม นี่ครับงานก็จะประมาณนี้แหละครับงานโรงพลาสติก งาน เมืองนอกเมืองนาครับผม ชิวๆสบายแบบนี้แหละครับ โอเคนะครับ คลิปหน้า เจอกันใหม่ครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ